นี่นะครับตะกี้มาส่งที่สวนป้าอุดนะครับ แล้วก็ต่อมาส่งที่ สวนลุงเทนนะครับ อยู่ติดกันนะครับ นั่นครับสวนป้าอุดครับนั่นครับ เลยมอไซค์ไปนะครับ สวนอยู่ติดกันนะครับ นี่ครับเขากำลัง ฆ่าหมู ฉลองปีใหม่นะครับ ตะกี้ไดโว่คีบแบตสวนนั้น ไม่มีไฟฟ้านะครับ ที่ว่าสายขาดในนะครับ แต่ สวนลุงเห็นนี่มีนะครับ มีไฟนะครับ มีไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ใช้ไดโว่ เสียบไฟฟ้าเอานะครับ ใช้ไดโว่เสียบไฟครับ สายก็น่าจะขาดในเหมือนกันครับตะกี้ครับ เสียบก็ไม่ติด เสียบก็ไม่ติด คราวนี้ผมเขย่าสายนะครับ ก็ติดนะครับ แต่ผมเอาเทปพันไว้แล้วนะครับ ว่ามัน น่าจะ ขาดตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ ผมเอาเทปพันไว้นะครับ แล้วผมมาเขย่า จับสายตรงนี้เขย่านะครับ แล้วมันก็ติดนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ผมพันไว้ใหม่นะครับ มันเป็นรอยเหมือนช็อตอยู่ตรงนี้ครับ นู่นครับชำแหละหมูอยู่นะครับ ฉลองปีใหม่ แดดก็ร้อนครับ ตะกี้ผม กลับไปถึงบ้าน กำลังจะแกะไดโว่คีบแบตนะครับ เอ้าป้า ป้าอุดโทรไปบอก เอาน้ำมาให้ลุงลุงเห็นหน่อย สวนอยู่ติดกันนะครับ เนี่ยครับสวน อยู่เลยมอไซค์ไปครับ ที่มะขามไม่เยอะ เขากำลังฆ่าหมูอยู่นะครับ นี่ครับ ชำแหละหมูอยู่นะครับ ลมแรงนะครับ เที่ยวที่สามแล้วครับวันนี้ ลูกแกมานะครับ มาจาก กรุงเทพนะครับ ข้าวหมูสองตัวครับแกบอก ป้าอู๊ดบอก ฆ่าเลยสองตัว ข้าวหมูปีใหม่นะครับ โอเคครับหมดแล้วครับนี่ครับประมาณเจ็ดนาทีครับ ไดโบ เสียบไฟ ไดโบเสียบไฟนะครับถ้าคีบแบตก็ประมาณสิบห้านะครับ โอเคครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวกันนะครับมันก็เป็นสแนล